สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มนะครับเป็นยอดกดใจนะครับของแพลตฟอร์ม IG นั่นเองหรือกดไลค์นะครับผมกดไว้ก่อนเลยนะครับ ก็แพลตฟอร์ม IG นะทำยังไงนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วเอาไปทำตามกันได้เลยอย่างแรกนะครับเข้า Google ไปกันก่อนนะครับ พิมพ์ว่า smmdola.com นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะ smmdola.com นะครับ แบบนี้นะครับ แล้ว enter ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์เลยนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านในทำการกรอกไปเลยนะอันนี้แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนะให้ทุกคนทำการกรอกเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วย พอติ๊กไปแล้วนะครับ ก็สมัครใช้งานกันเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยก็มาดูตรงหมวดหมู่ก่อนนะครับ หมวดหมู่ตอนนี้นะครับจะเป็น Facebook TikTok แล้วก็เป็น IG แล้วนะครับ ก็เป็นมี IG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปเนาะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการเลือกดูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok เนาะ ก็ลองเลือกอ่านกันดูนะถูกใจหัวข้อไหนมาเลือกเลย ส่วนผมก็จะมาดูตรงบริการตรง IG นะครับ ก็มาดูในหัวข้อ รับประกันรวดเร็วทันทีแล้วกันนะครับ จะเป็นการกดถูกใจแบบรับประกันรวดเร็ว และดูตรงบริการนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อันเนาะ ผมก็จะเอาอันที่เขาแนะนำเลยนะครับ อันนี้ พอเลือกไปแล้วนะครับ ตรงบริการแล้วก็ดูคำอธิบายนะครับ ก็ให้ทุกคนอ่านคำอธิบายตรงนี้ด้วย พออ่านแล้วนะครับ ก็เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ เป็นลิงก์โปรไฟล์หรือลิงก์รูปหรือลิงก์อะไรนะครับ ต่างๆ ก็ผมจะเอารูปนี้นะครับ copy ไปแล้วกดวางได้เลย แล้วดูตรงจำนวนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าจะเอาจำนวนเท่าไหร่นะครับ ผมก็ปั๊มสัก 50 ละกันนะครับ ให้ทุกคนดู พอค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมานะ ให้ทุกคนกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย ก็ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะ ก็ขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะครับ เขาก็จะได้รับคำสั่งซื้อทุกท่านแล้วนั่นเอง ก็เดี๋ยวระบบก็จะเติมให้อัตโนมัตินะครับ หัวใจหรือว่าไลค์เราก็จะเด้งอัตโนมัตินั่นเอง ก็ให้ทุกคนทำการรอก่อน ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์เว็บไซต์นะ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับ ด้านหน้าสถานะรอดำเนินการคงเหลือ 50 นะครับ ก็คือจำนวนที่เราเลือกไปนั่นเอง และดูตรงบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์นะครับ ก็จะมีบอกเราด้วยนะครับอันนี้นะ ให้ทุกคนนะครับมาดูได้นะครับประวัติการสั่งซื้อตรงนี้หัวข้อต่อไปคือว่าครับเป็นการเติมเงิน การเติมเงินตัวนี้นะครับ จะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับ จะมีอยู่ 4 ช่องทาง ให้ทุกคนนะครับ เลือกดังในดังนึงได้เลย เดี๋ยวผมจะเลือกสแกน QR Code นะครับยอดเงินตัวนี้นะครับ ให้กรอกไปเลยนะ แล้วกดคำว่าจ่ายได้เลยนะครับ ให้ทำการสแกนเลยนะครับ อันนี้พอสแกนแล้วนะเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ ก็ประมาณ 30 วินาทีนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัติเลยนะครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับทำการรอก่อนนะ หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นบริการทั้งหมดนะครับพอเราได้เงินมาแล้วเราก็มาดูบริการทั้งหมดได้นะครับ จะเป็นบริการทั้งหมดของ SMM Dollar นะครับ ก็จะมารวมกันตรงนี้เลยใกล้ทุกคนนะครับทำการดูได้นะครับถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวได้นะครับ ด้านซ้ายอย่างนี้ แล้วกดคำว่าดูด้านขวานะครับเพื่อทำการอ่านหมายเหตุหรืออ่านหัวข้อตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าออเดอร์คนไหนนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์นะให้มาหัวข้อนี้นะ จะเป็นตั๋วให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไป เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะจัดแจงปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นเลย ก็หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ ทุกคนจะเป็นการแนะนำเพื่อนแล้วนะ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลย Copy link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อน เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนเขาฝากยอดผ่านลิงก์นะครับ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น เราก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ อันนี้นะก็ หมดแล้วนะครับ ผมมารีวิวเว็บไซต์ SMM Dollar หมดแล้วนะครับ หัวข้อก็มีเพียงเท่านี้ผมขออนุญาตไปดูยอดไลค์ก่อนนะครับ ว่าเป็นไง ยอดเดิมนะครับ 207 นะครับ ลอง refresh ก่อนเลยนะ ก็257 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดไป 50 คนนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าทุกคนนะครับอยากปั๊ม ไลค์หัวใจเร็วๆแบบนี้นะทุกคน รับรองได้นะครับ รวดเร็วจริงๆ ก็ให้ไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่า smmdollar นะครับ .com แบบนี้นะ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ก็ให้ทุกคนมาเลือกดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะมีหมวดหมู่และหัวข้อต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ